รถเช็ดเสียงครับ
ปวด
อะไรนะ
ปวดเจ็บแบบตามนี้แล้วก็เหมือนเบรกอยู่แล้วก็
โอ้เหมือนแบกอยู่เลย
ปีกไก่ เจ็บหมดทั้งตัว
คือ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 มีแท้งมีอะไรไหมเมื่อก่อนนี้
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรเลยนะโอเคจบ
ค่ะ เป็นมานานแล้วเป็นสิบสิบปีแล้ว
เป็นมานานแล้วนะโอเคโอเคได้เคยมายังวะ
มาหลายครั้งแล้ว
โอเคมาเข้ามาใกล้เขาดูมือ ห้ามลืมไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะเข้าใจไหม
ค่ะ
เราเถอะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะมาผีเวสะภุสะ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 อะไร ไอ้ผีจ๋า เรามาคุยกันสิจะเอาอะไรกันเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา ออกมา ออกมา เวสะเหม็นชิบหายออกมา
โอ้ย
ออกมาเวสะภุสะเวสะภุสะออกมา เวสะภุสะเวสะภุสะออกมาไอ้ผีออกมาออกมา จะเอาอะไร ต้องการอันใด ทำยังไงถึงจะไป บอกดีๆก็จะไม่เจ็บปวดไม่งั้นมึงจะเจ็บแล้วทรมานมากรู้ป่ะ
โอ้
กูไม่เคยอยากจะทำร้ายผีเลยถ้าผีไม่ดื้อ
โอ้
เฮ้ย พูด
เจ็บ
พูด ต้องการอะไร เฮ้ยผี
ว้าย
พูด เฮ้ยออกมา
ว้าย
โอ้ยเหม็นเว้ยอันนี้เอาหน้าคามาไม่ไหวแล้วแม่งเน่าแล้ว เหม็นจัดเลย เฮ้ย ว้ายอีกแล้วอย่าเสียงนี้อย่าไป ไว้ใกล้หน่อยไหมขับใกล้หน่อยใกล้หน่อยโจ้ไอ้เหี้ยดึงไปใกล้มึงนี่ก็เมย
ว้าย
จะไปใช่ไหม
ว้ายเจ็บ
ออกเกาะเขาทำไม เฮ้ย
ว้ายเจ็บเจ็บเจ็บ
ขับไปแม่งก็มา ออกไปซะไอ้ผี ไปอยู่ในตัวในกายเขาทำไมล่ะฮะ
เจ็บ เจ็บ
คราวนี้มึงทรมานแน่นอนและเจ็บมากๆด้วย
เจ็บเกิน เจ็บเจ็บเจ็บ ว้าย
ยอมยัง
ว้าย
เออ
เจ็บ
ออก
ว้าย
แหมเสียงเจ็บน่ารักเหลือเกินวาย โอ้โหแหมเลี้ยง
ว้าย
มันผีเวอร์ชั่นไหนวะไอ้เหี้ย อือหือ อือหือขนาดร้องยังน่ารัก อีสัตว์ ยอมเหอะกูขอร้องผีจ๋า ออกเนาะ ออกไปเหอะ เออต้องเสียงนี้ไอ้เหี้ย เออ ไปซะไอ้ผี ออกเลยหรือว่า
ว้าย ว้าย
อืม ไปซะ
เจ็บ
เจ็บแน่นอน ถ้ามึงไม่ยอมกูมึงเจ็บแน่นอน ทรมาน อยู่ไม่ได้หรอก มึงจะซ่อนไปไหนก็เสร็จ เฮ้ย
ว้าย
ออกไปซะ
ว้าย
เอ้ยโอ้โหแหมแต๋วแตกเลยสัตว์ อืมยังเดี๋ยวให้กูลุก อย่าให้กูลุก
ว้าย
ที่กูไม่ลุกเพราะกูเหม็นอยู่เฮีย ไป
ว้าย
ออกไปซะ ทางใครทางมันไอ้ผี เจ็บแน่นอน
ว้าย ว้าย
ไปซะ ออกไป ไอ้ผี
ว้าย
ไปซะ
ว้าย
ออกไปซะไอ้ผีจ๋า อืม
ว้าย
ไป เอาไป นะหาไม้มาทีนี้ความเจ็บปวดแล้วแหละร้อง แน่ไม่ต้องร้อง ไปไปสักขะทาวุธ มึงคุยกับกูได้แล้วมึงจะเจ็บปวดมากสักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังสักขะทา
จะตายแล้ว
มึงตายแล้วสักขะทาวุธทังเลิกแดกแล้วเน่าแล้วอย่างเงี้ยเหม็นชิบหายออกไม่ออก สักขะทาไอ้นี่ก็แกล้งเหม็นนะมึงเนี่ยสักขะทาวุธทัง
ช่วยด้วย
ไปมึงหันไปทางขวานู่นทางซ้ายปราบนู่นสักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังไป ออกไปซะมึงไอ้ผี ไป เฮ้ย ออกไปซะสักขะทาวุธทัง มึงจะเอาอะไรจากเขาเหรอฮะที่อยู่เนี่ยฮะออกไปซะไป ไป ไป ไปเลย สักขะทาวุธ มึงมันดื้อไง รู้ไหม
โอ้ยปอ เจ็บ
ขะทาวุธ
โอ้ยโอ้ยเจ็บ
ไปซะมึงอีห่า
โอ้ย
กูไม่อยากเกี่ยวหัวกูเหม็น เอาไปสักขะ ไอ้ปลาผ่านหน้ามาทางกูดิ สักขะทาวุธทัง ไปสักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทัง สักขะทาวุธทังเอาขามานี่โอ้โหกลิ่น ขนาดกูมาแป๊บเดียวเนี่ยพลังกูลดไปครึ่งหนึ่ง ร้องดังๆแล้วหันหน้าไปทางไอ้ปราบ เฮ้ย มึงคุยกับกูดิเหี้ย มึงก็วายวีดวาดวีดวาดเดี๋ยวน่ะอีห่า มึงแค่บอกกูว่ายอมแค่นั้นเอง
จ้า
ฮะ ยอมไม่ยอม กูเกลียดเสียงยิบหายเลย
ว้าย
มึงผีไทยหรือเปล่าวะ
ยอมยอม
ตอนนั้น
ฮะมึงพูดภาษาเหี้ยอะไรวะ
ยอมยอมยอม
เออไอ้ยอมจริงหรือไม่ยอม
เจ็บเจ็บ
ยอมจริงนะ กลับไหน
เจ็บ
หรือว่าไอ้ผี
เจ็บ
ยอมก็ยอมแค่นั้นเอง
ว้าย ว้าย
มึงอย่าแกล้งยอมนะ
เจ็บ
โอ้โห
โอ้ โอ้ย
เอาให้เจ็บก่อนถึงเอาให้ออก
โอ้ย โอ้ยว้าย
เออ
ว้าย
เอาคำว่ายอมอีกครั้งแล้วกัน
ยอมยอม
ปล่อยเฉยๆอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปลุกเขานะปล่อยเขานะปล่อยลงนะอย่าเพิ่งปลุกเขานะ ปล่อยเลยปรับ ได้กลิ่นไหมปรับ แล้วมึงหันหน้าไปนู้นทำไม
อาจารย์พูดอยู่ท่าน
ได้กลิ่นหรือไม่ได้กลิ่น
โอ้
ฮะไอสัตว์ โอ้ยเฮียมึงรีบออกเถอะเดี๋ยวกูจะเปลี่ยนใจไอสัตว์ เดี๋ยวมึง เดี๋ยวกูจะเปลี่ยนใจ แมงวันตอมเลยเห็นไหมน่ะไอ้เฮียไม่มีกลิ่น มึงเห็นแมงวันยังไงไอสัตว์ กลิ่นสางผีรุนแรงนัก คิวต่อไปใคร คิวต่อไปใครวะ
ตักอาจารย์
อ๋อสักนะโอเคได้แล้วสักว่ามันจะเย็น นะ ออกมา เชี่ยวันนี้แม่งเสริมดวงนิดเดียวเองว่ะ โอ้ยสัตว์ ที่อื่นเขาเห็นมีแต่พวก พี อาร์ พิตตี้สวยๆที่นี่กูมองไม่เจอสักคนเลยสัตว์ ส่วนใหญ่วัยใกล้เกษียณแล้วก็เกษียณอายุแล้วเนาะ ทำงานไม่ได้หรือไม่ก็อีกไม่กี่ปีเกษียณ
ของผมก็ยังปลดแค่ห้าสิบห้า
เหรอ แต่ละคนมา
บริษัทเทลปลดห้าสิบห้า
อืม เน่าแล้วมันดูแมงวันเหม็นไม่เหม็นดูแมงวันพอแล้ว จริงแบบสุดอะ เออมันมันเน่าในเลยนะมึงรู้ป่ะเนี่ยไม่เป็นไรค่อยๆนะกูสัญญาว่ากูจะทำให้มึงหายให้ได้ <laughs> ไอ้เหี้ยแบบ ค่อยๆค่อยๆนะค่อยๆเดี๋ยวเขาเขากำลังปรับธาตุของเขาอยู่ นะอาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์นะ เดี๋ยวสักยันต์ต้องกลับอะไรนะไปมึงมึงต้องกลับไปมึงจะไปทำงานต่างประเทศหรืออยู่อยู่อยู่เมืองไทยก็จะไม่ได้ละ กลับไปต่างประเทศเนาะโอเคทั้งผัวทั้งเมียป่ะ ฮะ สอบราชการ อ๋อจะตามไปเกาหลีเหมือนกันไปทำเกี่ยวกับพวกสวนนะนะ หรือ โรงงานฮะ
ผมทำก่อสร้างแต่แฟนไปงาน
อ๋อบริการโอเค เอาทิปเยอะๆเดี๋ยวจัดการให้ ได้ทิปเยอะเสร็จไปโมหน้าใหม่แต่อย่าทิ้งผัวนะไอ้เหี้ยลงไปปั๊บไอสัตว์ไปเกาหลีทิ้งผัวเลยมึงไม่ได้นะถีบหน้าหงายเลย รอใจเย็น เกาหลีอ่าค่อยๆนะ ค่อยๆเออธรรมดาแหละร่างมันช้ำอยู่แล้วมันหลายปี นะแค่เอฟเฟกต์ปากค่อยๆประคองนะเออ กูโอเคนะเออเชื่อกู เดี๋ยวรออสูรจำศีลเปิดเมื่อไหร่มึงอย่าลืมเข้ามากันนะไอ้พวกที่แบบเรื้อรังนะเดี๋ยวกูจัดการให้ อาบน้ำโม